เหล่าชาวประมงซึ่งอยู่ข้างแม่น้ำจี้มักกล่าวว่า เบื้องใต้ก้าวน้ำลึก มีมังกรหลีบนคอมีไข่มุกปัญญา ผู้ใดได้มาจะสามารถรู้แจ้งในสติปัญญาอันยิ่งใหญ่ ด้วยเหตุนี้ มูลค่าจึงสูงเทียบทองพันชั่ง ผู้คนจำนวนมากอยากสำรวจหามังกรหลีเพื่อเอาไข่มุกโดยไม่สนอันตราย น้อยคนซึ่งมีชีวิตรอดกลับมาต่างก็ร้องไห้ พลางกล่าวว่า กลับมามือเปล่าก็พอทำเนา ยังมาพบกับราชามังกรผู้ดุร้ายใต้น้ำซึ่งควงค้อนคู่ สามารถเรียกอัศนีบาทหมื่นอานุภาพได้ หากถูกเขาพาจะไม่หลงเหลือแม้แต่กระดูกเลย กาลเวลาผ่านมาเนิ่นนาน ยังคงมีผู้ฝ่าฝืนคำสั่งห้ามลงไปสำรวจไข่มุกในแม่น้ำ ทุกคนมักกล่าวว่าที่แม่น้ำจี้เอ่อท้น ต้องเป็นเพราะผู้สำรวจไข่มุกไปล่วงเกินราชามังกรเข้า ดังนั้นจึงทำการสร้างวัดอันโออาเพื่อเซ่นไหว้และบูชาเขา ในวันนี้ มีชายหนุ่มผู้หนึ่งมาเยือน เขาสวมชุดคลุมสีดำและใส่สร้อยคอพวงสีขาวเจือฟ้าอ่อน เรียกตนเองว่าจอมโจร มีฝีมือเป็นที่สุด ทุกคนพากันเตือนเขาว่าอย่าได้ล่วงเกินราชามังกร ทว่าเขาเพียงพุ่งลงไปในน้ำชั่วพริบตา และมุ่งหน้าไปทางวังมังกร เขาแลเห็นว่าที่นั่นไร้ซึ่งทหารกุ้งและแม่ทัพปู ลานด้านหน้าเงียบเหงา ทัศนียภาพวังเวง ก็เกิดความประหลาดใจ จึงไปเสาะหาสมบัติใต้ทะเล แล้วก็แลเห็นชายผิวคล้ำกำยำผู้หนึ่ง นั่งอยู่ท่ามกลางหีบสัมภาระที่กองพะเนิน หน้านิ่วคิ้วขมวด เมื่อได้ยินเสียงเคลื่อนไหว ราชามังกรก็ควานหาไข่มุกเส้นหนึ่งในหีบแบบทรงๆ แล้วโยนลงบนพื้น กล่าวยังขอไปทีว่า ไข่มุกปัญญาของข้า ให้พวกเจ้าไม่ได้จริงๆ อันนี้มอบให้เจ้าหยิบแล้วก็รีบไปเสีย ชายหนุ่มกล่าวอย่างประหลาดใจว่าผู้คนบนฝั่งต่างบอกว่าท่านดุร้าย หากล่วงเกินแม้เพียงเล็กน้อย ก็จะพาอัศนีกินคนหรือไม่ก็ปล่อยน้ำท่วมพันลี้ ราชามังกรกล่าวว่า เลือดเนื้อแค่นั้นของมนุษย์ไม่เข้าตาข้าหรอก เจ้าเห็นข้าเป็นปีศาจทั่วไปงั้นหรือ หากไม่มีองค์การมา ฉะไหนเลยจะกล้าก่อเมฆสร้างฝน พวกที่อยู่บนฝั่งล้วนพูดจาส่งเดชทั้งนั้น นึกถึงบิดาของข้า พลาดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นกลับต้องมารับดาบ เผ่ามังกรของเราหนอซื่อสัตย์เสียยิ่งกว่าอะไรดี เฮ้ย ชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นก็กล่าวว่า เรื่องของราชามังกรแม่น้ำจริง ข้าก็เคยทราบมาบ้าง ช่างอยุติธรรมจริงๆ ที่ท่านตกอยู่ในสภาพเช่นตอนนี้ หรือเพราะถูกหางเลขไปด้วย ราชามังกรทราบว่าเขาไม่ใช่ปุถุชนทั่วไป จึงกล่าวว่า ถูกต้อง ข้าไม่อยากไปแท่นประหารมังกรหรอก ข้าเคยถามหมอดูนั่น เขาบอกว่าขอเพียงข้าหาที่หลบซ่อนตัวให้ดี และฆ่าลิงที่จะไปชมพูทวีป ก็จะสามารถสร้างผลงานล้างความผิดได้ ชายหนุ่มคล้ายกำลังขบคิดบางอย่าง หมอดูข้าเองก็มาที่นี่เพราะฟังคำหมอดูคนหนึ่งเช่นเดียวกัน ในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสวาสนาแล้ว ถ้าเช่นนั้นยายไม่มาบ้านข้า ข้าพำนักอยู่บนเส้นทางไปชมพูทวีปพอดี ราชามังกรได้ฟังดังนั้นก็ยินดียิ่งนัก ชายหนุ่มกล่าวอีกว่า เพียงแต่จะอยู่โดยไม่ตอบแทนเลยคงไม่ได้ ของล้ำค่าของท่านที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเลเหล่านี้ ต้องตกเป็นของข้า นับตั้งแต่ชายหนุ่มผู้นั้นมาเยือน ผู้ที่ลงไปสำรวจไข่มุกริมแม่น้ำจี้ก็ค่อยๆลดลง ต่อมาทุกคนต่างทยอยทิ้งเสื้อผ้าที่ใช้สำหรับสำรวจไข่มุก และก็ไม่มีผู้ใดเอ่ยถึงราชามังกรผู้อยู่ใต้ก้าวน้ำลึก กับไข่มุกปัญญาอีกเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้ว เคราดุจเหล็กปากกว้างชุ่มโชกเลือด ค้อนคู่เดือดหมายปองจ้องสังหาร แสงไฟฟ้าเร่งรังสรรค์พลันบันดาล พลังส่งสั่นสะท้านปริศนาธรรม มังกรเสี่ยวหลี